โอเคกดอัดแล้ว
ค่ะ
อือหือสวัสดีค่ะพี่การ
สวัสดีค่ะ
ยินดีด้วยนะคะพี่การผ่านแล้วใช่ไหมเอ่อ requirement ใช่ไหมคะในเรื่องของภาษาเนาะทีนี้วันนี้ก็เลยจะชวนกันมาเล่ามาแบบอ่ะเล่าให้ฟังหน่อยว่าเราไปสอบ
ใช่ค่ะ
IELTS เนี่ยแบบ paper based test ใช่ไหมคะสำหรับน้องๆที่ตั้งใจจะสอบแบบ
ค่ะ
paper based เหมือนกันเขาจะเลือกอย่างเช่นควรจะเลือกกับ partner ไหนดีเพราะว่าอย่างในเมืองไทยเนี่ยจะมีสอง partner ใหญ่ๆที่ IDP กับ British Council เนาะควรจะไป partner ไหนหรือว่าถ้าการมีประสบการณ์ของที่ไหนเป็นพิเศษเนี่ยก็จะให้การเล่าให้ฟังหน่อยเนาะเอาเอาเป็น topic แรกเลยแล้วกันตอนที่การเลือกสอบเนี่ยทำไมการถึงเลือก IDP พอจำได้ไหม
คือของการจริงๆเราเพื่อนกันบอกมาว่า บี ที จะยากกว่า IDP จะให้ง่ายกว่า
อืม
อย่างเช่น คือเพื่อนเขาเคยไปสอบมา แล้วเขาตอนเขาไปสอบอะเขาเจอคนจีน ซึ่งคนจีนเขาแบบจริงๆเขาเรียนที่ออสแต่เขาว่าบินมาที่ไทยเพื่อมาสอบ IDP ที่ไทยเพราะเขาบอกว่าง่ายกว่าที่ประเทศอื่นด้วยซ้ำ
อันนี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัว
ใช่ใช่ใช่ของเพื่อนที่ตอนนั้นเขาจะสอบแล้วแบบเขาเจอคนจีนพอดีแล้วเขาก็คุยแล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลกันตรงนี้อืม
ของเพื่อน อ่า เออ เออ เอออันนี้ต้องใช้วิจารณญาณเนาะเพราะว่าจริงๆความยากความง่ายเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ topic ที่ได้ด้วยเพราะว่าจริงๆพี่รู้สึกว่าเอ่อการหมุนเวียนข้อสอบระหว่างสองศูนย์จริงๆควรต้องเหมือนกันเพราะว่าเขาเป็น partner กันแต่อาจจะ
อืมใช่ค่ะ อืม อืม ใช่
มีอย่างอื่นเป็น factor อย่างเช่นสถานที่สอบหรือว่า environment ต่างๆมันต่างกันขนาดไหนไหมอะไรเงี้ยก็อันเนี้ยอาจจะมีส่วนที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย
อืม
แล้วทำให้ข้อสอบง่ายหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะหรือว่าเด็กแต่ละคนเตรียมตัวมาไม่เหมือนกันก็พูดได้ยากอีกถูกไหม
อืม อาจจะเป็นสำเนียงของตัว
อืม
speaking examiner หรือเปล่าเพราะว่าถ้าเป็น
อืม
British เขาอาจจะเป็นสำเนียงแบบ British accent อะไรอย่างนี้
อ้าวเหรอเอออันนี้พี่ก็ไม่รู้แต่ว่า
อืมหนูก็ไม่ไม่แน่ใจ
ส่วนใหญ่คนที่จะมาเป็น
อืม
examiner ในใน part ของ speaking เนี่ยหนึ่งเขาจะต้องเป็น native อยู่แล้วถูกไหม
อืม
อืมเราก็ไม่รู้อีกว่าของแต่ละศูนย์เขา recruit อาจารย์หรือว่า examiner มามาจากประเทศไหนบ้างหรือมี mix
อืม
กันขนาดไหนของ British Council เขาจะเน้นไปทางแบบ British หมดหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็ไม่ชัวร์อ่าแต่การสอบของ
อืม ค่ะ
IDP
ใช่ค่ะ
เนาะอ่าที่สถานที่หนูไปสอบเนี่ยมันคือสถานที่แถวไหน
คือการนะสอบเป็นศูนย์ใหญ่ของ IDP เลยนะมันคือ Big C ราชดำริ
คือสำนักงานใหญ่เงี้ยเหรอศูนย์ใหญ่คือหมายถึงสำนักงานของเขา
ใช่ หรือเปล่า คือใช่คือที่การเห็นนะมันเป็นเอ่อถ้าสมมติว่าเวลาเรากดเลือกสอบเนาะมันจะมีแบบสถานที่แล้วก็วันที่ที่ให้เลือกอะไรประมาณเนี้ยก็คือที่ที่การสอบ
อืม
ถ้าเป็นข้อสอบเขียนกับข้อสอบพูดก็เป็นที่เดียวกันเลยค่ะ เพราะบางคน
เขียนกับพูดที่เดียวกันอ่ะฮะ
ใช่ไอ part เช้าที่เป็นพวกแบบ paper กับ part บ่ายที่เป็น speaking ก็สอบที่เดียวกันเลยค่ะอืมหรือว่าแบบบางบางทีบางวันที่เราเลือกอะเขาก็จะบอกเลยว่า
อ่า
part เช้าอะสอบที่นี่นะบิ๊กซีราชดำริแต่
เออ
ตอนบ่ายที่เป็น speaking อาจจะไปสอบที่อื่นอย่างเช่นโรงแรมหรือว่า อืมสถานที่อื่นๆเนี่ยค่ะพี่ถูก
ซึ่งเราอะตั้งใจว่าจะไปแค่ที่เดียว
ใช่
ถูกไหมเราก็เลยเลือกวันที่มันจะสอบที่เดียว
ไม่งั้นมันลน ใช่ค่ะ
โอเค เพราะฉะนั้นที่ที่บิ๊กซีราชดำริคือมันมันเป็นบิ๊กซีเหรอ
อืม
มันคือซูเปอร์มาร์เก็ตเหรอที่หนูไปอ่ะ
ใช่ มันคือจริงๆอ่ะมันคือบิ๊กซีสาขาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเหมือนเป็น center ของบิ๊กซี
โอเคอ่ะฮะ
ใช่ แล้วก็จะมีชั้นแบบชั้นสูงๆอย่างเช่นชั้นห้าชั้นหกก็จะเป็นสำนักงานอย่างอย่างถ้าสมมติวันที่การไปเขาก็บอกเลยว่ามันจะเป็นเวลาที่ไปมันคือเก้าโมงซึ่งต้องมาก่อนเก้าโมงสอบจริงๆเก้าโมงซึ่งเก้าโมงอ่ะบิ๊กซียังไม่เปิดเขาก็ให้ขึ้นลิฟต์ตัวหลังแบบเราต้องเดินไกลอยู่ก็คือ
อืม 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 อืม
ถ้าสมมติว่าจะเตรียมตัวมาสอบก็ต้องมาก่อนสักหนึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่งเลยกันคิดว่านะ
อืมคือบิ๊กซีราชดำริเนี่ย
เพราะว่าเดินจากบี ที เอส ไกลอยู่
ก็คือ วันที่กายวันที่กันไปอ่ะกันขับรถไปเองหรือว่ากันนั่งรถประจำเขาเรียกว่าอะไรนะสาธารณะไป
กันใช่กันนั่ง บี ที เอส ไปค่ะแล้วก็ไปลงเอ่อตรง ตรงชิดลมเหรอตรงเซ็นทรัลเวิลด์
เออ
แล้วก็เดินเขาก็แต่ในเว็บเว็บไซต์หรือว่าอีเมลที่เขาแจ้งมาค่ะพี่ถูกเขาบอกชัดเจนมากว่าเขาก็จะให้ map มาให้ดูบอกว่าถ้าเราลง บี ที เอส อ่ะเราต้องเดินจากตรงไหนไปตรงไหนบ้างถ้าสมมติว่าเราเอารถมาเราต้องเข้าประตูไหนอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม โอเคอ่าฮะแปลว่าในอีเมลเขาก็จะบอกสถานที่สอบค่อนข้างชัดเจนถูกไหม
ใช่ค่ะ
บิ๊กซีราชดำริ
อืม
พี่ก็เพิ่งเคยได้ยินเนี่ยแหละว่าไปสอบที่บิ๊กซีเอออะ
อืม ใช่ใช่
<laughs> เพราะฉะนั้นถ้าเดินทางโดยรถ ขนส่งสาธารณะก็สะดวกก็คือ บี ที เอส ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
จาก บี ที เอส เดินไปไกลไหม
ใกล้อยู่นะคะพี่ถูกประมาณแบบ เจ็ดร้อยเมตรไหมหนูไม่แน่ใจแต่ว่าเดินสักพักต้องผ่านห้างประมาณสองสามห้าง
เออ อ๋อโอเค
เดินประมาณสิบถึงสิบห้านาทีประมาณนั้นค่ะ
นั่งมอไซค์จาก บี ที เอส นั่งมอไซค์ไปไวกว่าไหมมีมอไซค์แถวนั้นไหม
หนูไม่เห็นนะแต่หนูไม่แน่ใจเหมือนกัน
แต่หนูเดินใช่ไหมหนูเลือกเดินเออ
ใช่แต่หนูเดิน
<laughs> โอเคแล้วตอนที่ไปรอสอบอย่างเช่นหลังจากรายงานตัวแล้วถูกไหมอันเนี้ยเขาก็จะต้องเตรียมพวกสำเนาบัตรประชาชนบัตรประชาชนถูกไหมไปด้วยถูกป่ะ
อืม ใช่ค่ะ
อ่าโอเค
อืมอันเนี้ยหนูเตือนเลยแบบคือกันอะไปถึงกันอาจจะแบบรีบแล้วใช่ไหมเพราะว่าแล้วกันก็แค่เช็คชื่อตัวเองหน้าห้องแล้วก็แบบไม่ได้อ่านอะไรต่อแล้วกันก็รีบไปต่อแถวแบบแล้วก็ลงทะเบียนแล้วเขาอะกันก็เพิ่งรู้ว่าถ้าเราลงทะเบียนเสร็จแล้วอะเขาไม่ให้เข้าห้องน้ำแล้ว
อืม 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 อืม
อืมหนูก็แบบเอาหนูก็อั้นฉี่ไปตลอดเลยตั้งแต่ก่อนไปคือจริงๆเราควรที่จะไปแบบเข้าห้องน้ำอะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยมาลงทะเบียน
แปลว่าก่อนลงทะเบียนก็ต้องมีจุดฝากกระเป๋าถูกไหม
มีค่ะใช่
หลังจากฝากกระเป๋า
อ๋อ มัน อืมมันวนกันเลยพี่ถูแบบว่ามันจะเป็น point เลยว่า จุดหนึ่งฝากกระเป๋าแล้วเขาก็ให้เราไปต่อแถวลงทะเบียนที่เป็นถ่ายรูปแล้วก็กรอกประวัติอะไรประมาณเนี้ยค่ะส่งเอกสาร
แปลว่าถ้าจะเข้าห้องน้ำต้องเข้าก่อนลงทะเบียน
ใช่ใช่ค่ะ
ห้องน้ำใกล้ไหม
มีข้างในเลยค่ะพี่ถูมีข้างในอืม
โอเค เออเพราะฉะนั้นพอลงทะเบียนแล้วเขาก็จะเอาหนูไปไว้อยู่ในห้องห้องหนึ่งที่ไม่ให้ออกแล้ว
ใช่ ใช่ คือจุดที่ลงทะเบียนแล้วก็กรอกชื่ออะก็แล้วเราอ่ะจะต้องไปถึงจุดหน้าประตูห้องที่เขาจะตรวจแบบสัมภาระเราว่ามีอะไรในแจ็คเก็ตหรือเปล่าใน
อืม
pocket มีอะไรไหมอะไรเงี้ยจุดนั้นก็คือไม่ให้เข้าแล้วอ่ะคือก่อนมาโต๊ะลงทะเบียนอะต้องไปเข้าห้องน้ำแล้วก็จัดการตัวเองไว้ให้เสร็จ
อืม อืม เป็นพี่พี่ก็ตื่นเต้นนะ
ใช่ หนูก็คือแล้วกันอ่ะด้วยความที่แบบการเห็นแถวมันยาวมากแล้วมันจะเก้าโมงแล้วหนูก็เลยแบบ
เออ เออ
ไม่กล้าออกจากแถวเพราะเราต่อมาสักพักแล้วไงแล้วเขาเพิ่งมาประกาศบอกว่าเออถ้าลงทะเบียนแล้วไม่ให้เข้าห้องน้ำแล้วนะคะหนูก็คิดว่า
เออ
เออเราเราอ่ะก็แบบอาจจะเข้าได้อยู่นะอะไรอย่างนี้หนูก็แบบรอดูก่อนแล้วกันอะไรอย่างนี้เพราะหนูไม่กล้าออกมาแล้วมันไม่งั้นมันจะ late อะไรประมาณเนี้ย
เออ เออ
สรุปก็คือของกันอ่ะ วันนั้นอ่ะก็ไม่ได้เริ่มเก้าโมงนะคะเพราะว่าคนต่อแถวแล้วลงทะเบียนอ่ะมัน take time แบบมันช้าทำให้สอบ late ไปอืม
เออ เออเออ โอเค ฉี่ให้เรียบร้อย ก่อนลงทะเบียนเนาะ
ใช่ อืม
ทีนี้เข้าไปถึงในโซนสอบโซนห้องสอบเนี่ยเขา วันที่การสอบนั่งห้องห้องสอบเป็นฮอลล์ใหญ่ไหม
เอ่อเหมือนเหมือนห้องประชุมอะค่ะพี่ดูไม่
อ๋อเป็นไซส์ห้องประชุม
ไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กมากใช่
อืม
แต่ก็ไม่ได้ใหญ่มากอืม
โอเคมีนาฬิกาตามจุดต่างๆไหม หรือว่ายังไง
ใช่คือเขาไม่ให้เราใส่นาฬิกาเข้า
เออ
ใช่เพราะฉะนั้นนะเขาอะจะมีนาฬิกาเป็นดิจิตอลอยู่ที่จอค่ะ
จอมอนิไอโปรเจคเตอร์เหรอ
ใช่ ใช่ค่ะตรงโปรเจคเตอร์
แล้วผนงผนังมีไหม ตรงนั้นมีนาฬิกาไหม
อืม ไม่ไม่มีเขาให้ยึดกับโปรเจคเตอร์อย่างเดียว
กับจออย่างเดียวโอเค
ใช่
อ่าแล้วการบอกเวลาในขณะทำข้อสอบล่ะอย่างเช่นใกล้หมดเวลากี่นาทีเขาบอกไหมหรือว่าครึ่งทางแล้วเขาบอกไหม
อืม บอก เขาบอกเอ่อสี่สิบนาทีกับยี่สิบนาที
ใน writing ถูกไหม
ใช
ใน listening เขาบอกไหม
่ listening ไม่บอกนะคะแต่ว่า listening เขาก็จะบอกกำชับไว้ชัดเลยว่าหลังจากนี้มีสิบนาทีให้กรอก
อือหือ
อืม
บอกอีกทีก็คือหมดเวลาสิบนาที
ใช่ค่ะเพราะมันแบบมันโฟลไปเรื่อยๆเนาะเขาแบบไม่ไม่ไม่มีการคั่นกลางระหว่างที่เปิดอืม
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ reading มีการบอกเวลาไหม
บอกค่ะบอกที่ยี่สิบกับสี่สิบเหมือนกัน
หรอ reading อะนะ
เอ้ยใช่บอกนะเพราะหนูรู้สึกถ้าจำไม่ผิดกันจะคิดว่าเขาบอกนะ
สี่สิบกับยี่สิบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เวลาที่เขาโชว์บนหน้าจอเนี่ยเป็นเวลาปกติปัจจุบันหรือเป็นเวลานับถอยหลังจอจับเวลาเป็นนาฬิกาเป็น clock แบบเป็น
อืมเป็น
Bangkok time
หนูคิดถ้าหนูจำไม่ผิดเป็นนับถอยหลัง
เวลาปัจจุบัน อ้าวเหรอเป็นนับถอยหลังเหรอ
ใช่แล้วก็มีแบบเป็นตัวเลขเลยอะตัวเลขดิจิตอล
เป็นตัวเลขวิ่งถอยหลังถูกไหม
อืม ใช่ค่ะ
อ๋อไม่ได้เป็นนาฬิกาจับเวลาไม่ได้เป็นนาฬิกาทั่วไปแล้วเนาะเพราะว่าอย่างที่พี่เคยได้ยินอะอย่างของ
อืม
แลนด์มาร์คเขาจะเขาจะใช้นาฬิกาปกติ
อืม
ก็คือบอกเวลาปัจจุบันอย่างเช่นเริ่มสอบหนึ่งทุ่มสิบห้าเสร็จสองทุ่มสิบห้าอย่างเงี้ย
อืมไม่อืมเป็นจับถอยหลังใช่เพราะว่าเหมือนวันนั้นมันก็
เออ
late ด้วยกันก็รู้สึกว่ามันเกินเก้าโมงมาแล้วก็แบบแต่เขาก็บอกให้ยึดกับนาฬิกาของเขา
อืมโอเค
อืม
อืมโอเค อ่าถัดมา headphone listening ใส่ headphone ไหมลูก
มีค่ะ ดีมากเลย
ชัดไหม
ตอนแรกเขาให้ลองก่อนอยู่แล้วค่ะก่อนที่จะเปิดข้อสอบเขาก็แบบบอกว่าเนี่ยเออให้ลองกด
อืม
on นะสวิตช์ตรงนี้ on off สีออกไหมแล้วก็ให้เดี๋ยวเขาอาจจะลองเปิดเสียงนะได้ยินไหมลองเร่งเสียงดูปุ่มมันอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
จนแบบมั่นใจว่าทุกคนไม่มีปัญหาแล้วเขาถึงจะเริ่ม run listening test
โอเค ต่อไปใน การสอบเนี่ยฟังอ่านเขียนหลังจากเขียนเสร็จถึงปล่อยออกมาถูกไหม
ใช่ค่ะ
ตอนเขียนมีดินเป็นดินสอเปลี่ยนไส้หรือเป็นดินสอไม้
ใช่เป็นแบบเปลี่ยนใช่
โอเค
เขาให้อืมตั้งแต่แรกแล้ว
แล้วก็ยางลบหนึ่งอัน
ใช่ค่ะ
โอเค เอ่อ ก่อนที่จะไปถามเรื่อง speaking test เนาะทำไมเราถึงเลือกสอบแบบ paper base
การ การติดพิมพ์ผิด
โอเคอ่ะฮะ
แล้วกันใช่แล้วกันก็ติดแบบว่า auto correct เวลาเราพิมพ์อะไรเงี้ยค่ะมันจะมี
เออ
auto correct อยู่เนาะแล้วอีกอย่างเวลาการฟัง listening test หรือว่า reading test อะการติดทดแล้วก็แบบวงอะพี่ถูกอืม
อืมอืมก็เลยถนัดกับ
อืม
paper มากกว่า
ใช่ค่ะ
ไหม อืมโอเค ทีนี้หลังจากสอบเสร็จเนี่ยพอ writing เสร็จมันก็น่าจะเป็นเวลากินข้าวแล้วใช่ไหม
ใช่ อันเนี้ยหนูว่ามันเป็นข้อสะดวกของการสอบบิ๊กซีนะเพราะว่าลงมาสองชั้นอะก็เป็น
อ่า
food hall เราก็แบบกินข้าวได้เลย
ไม่ต้องออกไปไหนกินแล้วขึ้นมาใหม่อ่า
ใช่ ใช่แล้วแบบมันเป็นบิ๊กซีที่ใหญ่ใช่ไหมมันก็อาจจะมีคาเฟ่หรือว่ามีร้านอาหารอื่นๆให้เรานั่งรอได้แต่ว่าข้อเสียก็อาจจะเป็นคนเยอะวันที่การไปอ่ะกันเจอแบบนักท่องเที่ยวด้วยอ่ะพี่ถูกคนเวียดนามที่แบบเป็นคณะทัวร์หนูก็แบบทำไมเขาว่าทัวร์บิ๊กซีใช่
เออ เออ เป็นกรุ๊ปทัวร์เหรอ ก็ทำอะไรบิ๊กซีวะอ้าว
ใช่ไหม
แล้วแล้วแล้วเรา <laughs> แล้วเรารู้สึกว่าแล้วเรารู้สึกว่ามันหมายถึงว่าการแบบกินข้าวตรงนั้นเลยมันก็ทำให้เราแบบไม่ต้องเดินทางไปหาร้านกินถูกไหม
<laughs> ใช่สะดวก อืมใช่ค่ะ
เออ โอเค ในขณะที่สอบฟังอ่านเขียนเราต้องใส่มาสก์ถูกไหม
ใช่ค่ะ
อือฮึมีมีได้รับการรบกวนจากเพื่อนข้างๆอะไรอย่างนี้ไหม
อืม ไม่ค่อยนะมันอาจจะมีบ้างแต่
เป็นแบบ disturbance เออจากคนอื่นนะเจออะไรบ้าง
มันจะมีแบบคนที่เขาติดเขย่าเท้าเอยหรือว่าแบบ
อืม
เสียงเคารพอะไรเอยแต่ว่าณตอนนั้นน่ะหนูรีบมากหนูก็เลยแบบไม่ได้ใส่ใจคนอื่นเท่าไหร่
อืม
อืมเพราะว่าโต๊ะที่นั่ง
เพราะว่าอย่างล่าสุด เออโต๊ะที่นั่งเป็นไง
เป็นโต๊ะยาวค่ะแล้วเรานั่งตรงกลางคนเดียวอืม
หนึ่งโต๊ะหนึ่งคน
ใช่
โอเคอันก็ยังดี คือมีเด็ก ที่เจออย่างที่ตอนสอบ mock test เนี่ยเขาก็จะบอกว่า พอมีเสียงแบบคือตอนที่ฝึกอะสอบคนทำคนเดียวถูกไหมแล้วแบบเออแล้วมันก็จะค่อนข้างเงียบแต่พอแบบมาสอบรวมกับคนอื่นอะแม้แต่แบบเสียงพลิกหน้ากระดาษเสียงลบเสียงปากกาอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นแบบทำให้เขาเสียสมาธิมากเลยเพราะว่าอันเนี้ยพี่พี่แบบพี่ก็เลยบอกว่าเตรียมไว้เลยนะเพราะยังไงไปสอบก็ต้องเจออยู่แล้ว
อืม อืม อืม
อืม
ใช่
อืมอืมอืมถ้าไปสอบคอมพิวเตอร์ก็คือเสียงคีย์บงคีย์บอร์ดอีกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออใช่เลยค่ะ
เออเออโอเคอ่ะแล้วทีนี้พอกินข้าวเสร็จอย่างเงี้ยใน ในเขาเรียกว่าอะไรอ่ะในระหว่างที่เรารอ speaking เนี่ยเราต้องไปนั่งรอในห้องที่เขาให้เข้าห้องน้ำอีกไหมหรือว่าไม่ให้แล้วก็คือรายงานตัว
อืม
speaking แล้วก็รออย่างเดียว
อืม ของกันคือเขาปล่อยเลยค่ะถ้าถึงเวลาก่อน speaking ยี่สิบนาทีเขาให้มารอหน้าที่แบบศูนย์สอบ
อืม
อืมแล้วก็พอใกล้ถึงเวลาแล้วเขาก็จะเรียกไป นั่งรอนั่งลงทะเบียนแล้วก็นั่งรอคือเหมือนว่าห้องสอบ
อืม
speaking อ่ะพี่รู้จะมีสามห้องเพราะฉะนั้นอ่ะคนที่คิวต่อไปอ่ะก็ต้องนั่งรอสามคน
อืม
สำหรับ
อืมเขาก็จะเรียกไป
สำหรับสามห้องนั้นๆใช่ค่ะ
standby ทีละสามคนสามคน ตอนที่เรา ลงทะเบียนอะตอนเช้ากับตอนบ่ายอะต้องถอดแมสให้เขาเห็นหน้าป่ะ
ใช่เพราะมันต้องถ่ายรูป
อ่าโอเค
อืม
โอเค อืม
แล้วก็ที่ที่สอบอะค่ะพี่ทูมันจะแบบมีที่ให้นั่งรออยู่มันจะเป็นเหมือนจะเป็นห้องสองชั้นเนาะชั้นแรกเป็นแบบประตูแรกของสถาบันอะไรเงี้ยแล้วก็เข้าไปปุ๊บก็จะมีที่นั่งอยู่จำนวนหนึ่งที่ผู้ปกครองอะก็สามารถรอได้ถ้าสมมติว่าเราแบบเอาเพื่อนหรือผู้ปกครองไปด้วย
อ๋อมีที่มีที่ให้ Family รอ
แต่ว่าจะเป็นแค่แบบเก้าอี้โฟมอะที่เป็นกลมๆอะ
เออเออเออ
อืม
เออเออ
แล้วก็
อ๋อคือมีโซนให้นั่งรออยู่ถูกไหม
ใช่ค่ะแต่ว่าแบบไม่ได้มีของอำนวยความสะดวกขนาดนั้นแต่ก็มีแค่แบบเก้าอี้โฟม กลมๆอยู่ประมาณนั่งได้อยู่ประมาณยี่สิบคนเลย
อืม อืม
นะพี่ทูแล้วก็พอเลยมาอีกก็จะมีอีกประตูหนึ่งที่สำหรับคนสอบอะไรอย่างนี้พอเราเข้าไปจริงๆแล้วเขาอะแจกพวกขนมด้วยนะกับน้ำใช่แบบแต่หนูอะก็ไม่มีเวลากินไง
อืม อืมอืมเขาเผื่อคงเผื่อใครกินข้าวไม่ทันอะไรอย่างงี้มั้ง
<laughs> เพราะเรา ใช่ใช่มีแบบขนมนิดหน่อยกับน้ำ
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็เนี่ยแหละจุดลงทะเบียนก็จะเป็นแบบเหมือนฮอลเวย์แล้วหลังจากนั้นก็จะมีห้องล้อมรอบเป็นตัวอยู่หลายๆห้องอืม
อืม ในขณะที่นั่งรอสอบเราสังเกตเห็นอะไร รอบตัวเราไหมแบบคนรอบข้างเขาทำอะไรยังไงกันแล้วกันทำอะไรยังไง
ก็มีอ่านบ้าง คือในตอนที่นั่งรออะก็จะมีแค่นั่งรอ speaking เนาะเพราะว่าตอนเช้าอะมันก็คือตรงไปลงทะเบียนเลย
อืม
อืมตอน speaking ก็มีคนอ่านหนังสือบ้างฟังเพลงบ้างแต่ว่าแบบไม่ได้ คนมารอน้อยนะคะพี่ทูเพราะว่าทุกคนอ่ะจะรอแบบประมาณว่าก่อนถึงตัวเองสอบครึ่งชั่วโมงอ่ะค่อยขึ้นมา
อืม
อืมเพราะว่าอย่างมันอาจจะมีสอบตั้งแต่เริ่มตั้งแต่บ่ายสองจนถึงหกโมงเย็นเลยแล้วแต่รอบคิวที่เราได้อืมโชคดีที่กันได้บ่ายสองคือถ้าหกโมงเย็นก็แบบ น่าจะเหนื่อยเนาะไปหารอที่อื่นอืม
เออ อืมโอเคโอเค ในในในห้อง speaking test ตอนที่เข้าไปเจอ examiner เนาะมันเป็น มันเป็นโต๊ะเดียวแล้วมี partition กั้นหรือว่าเป็นสองโต๊ะนั่งห่างกันเพราะว่าเคยมีเด็กเล่าให้ฟังว่ามันจะมี test ที่เขาให้เราโต๊ะหนึ่ง examiner นั่งอีกโต๊ะหนึ่งแต่อยู่ค่อนข้างไกลกันอะไรเงี้ย
อืม ของการเป็นโต๊ะเดียวโต๊ะใหญ่นั่งตรงข้ามกัน แล้วก็ไม่มีไม่มีอะไรกันนะแล้วก็แต่ใส่แมสทั้งคู่ค่ะอืม
การฟังเขาผ่านแมสยากไหม
ไม่ยากนะนะตอนนั้นแล้วเขาอ่ะก็พูดชัดมาก
อืม
อืมแล้วเขาก็ใจเย็นเขาค่อยๆพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะ
อือหือ
แบบ เขาก็จะถามชื่อเราชื่อจริงแล้วก็ถามเราเลยว่าเออชื่อเล่นคืออะไรให้แบบให้เรียกว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม
ก็
อืมอืม
รู้สึก ว่าเราอ่ะจะไม่ตื่นเต้นพอได้คุยกับเขาแล้วมันก็จะสบายใจขึ้นอะไรเงี้ยพอเหมือนแบบเหมือนตอนแรกเราก็จะลนๆเนาะแต่ว่าพอเขาแบบคุยด้วยด้วยน้ำเสียงที่แบบมันดูสงบ
อืม
ใช่แล้วเขาแบบคามอะไรเงี้ยแล้วสักพักเขาก็ค่อยจะหยิบมาแล้วก็บอกว่าเนี่ยจะเริ่มอัดเสียงแล้วนะอะไรเงี้ยค่ะอืม
โอเค สรุปสุดท้ายเลยก็คือจากประสบการณ์การไปสอบ paper ครั้งนี้ อันนี้คือ IELTS ครั้งแรกของกันด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค หนูคิดว่าศูนย์สอบนี้โอเคไหม
โอเคนะคะสำหรับกันนะกันว่าโอเคจริงๆมันจะมี
เออ
ตอนเช้าที่การเริ่มลงทะเบียนที่การบอกว่ากันอะไม่ได้อ่านดีๆข้างหน้าห้องเขาเขียนไว้ว่าแบบหลังจากลงทะเบียนแล้วไม่ให้เข้าห้องน้ำอะเพราะว่าพอกันมาถึงแล้วกันอะเดินเข้าไปแล้วก็จะเจอแบบพนักงานคนหนึ่งบอกว่าแบบไปอ่านข้างหน้าก่อนครับแบบไปเช็คชื่อข้างหน้าก่อนพอกันไปเช็คแล้วอีกคนนึงก็มาเรียกว่าแบบเข้ามาเลยไม่ต้องเช็คอะไรมันก็เลยวุ่นวายทำให้กันอะอืม ไม่ได้อ่านดีๆ ก็ดูแค่ชื่อตัวเองก็เลยไม่ได้ดูอะไรแล้วก็รีบด้วยเนี่ยพอกันเห็นแถวลงทะเบียนมันเยอะมาก
ก็รีบไปต่อ
ก็เลย ใช่ก็เลยรีบไปต่อเพราะกลัวว่าเออจะไม่ทันเก้าโมงนะพอเรารีบไปต่อก็ยังมีคนมาต่อเราอีกเยอะเลยยังไงมันก็เลทอยู่ดีอ่ะ
เออ ยังไงก็ต้องสอบพร้อมกัน
ใช่แล้วหนูก็ไม่ได้ฉี่ด้วยหนูก็เลยแบบ <laughs> อืม
เออเพราะฉะนั้นก็คือ เออ แล้วบทเรียนนี้สอนให้รู้ว่าไม่ต้องรีบเพราะยังไงเขาก็ต้องสอบพร้อมเรา
ใช่ไม่งั้นก็มาก่อนนี้
แต่อย่าไปสายแค่นั้นเองเออ
มามาก่อนนี้แต่คือกันอาจจะเผื่อแบบ กันถึงนู่นก่อนเก้าโมงก็คือก่อนสิบห้านาทีอะไรเงี้ยค่ะกันคิดว่ามันพอดีแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าไหนจะเดินอะไรไปถึงก็สิบห้านาที
อ๋อ โอเค อืม
อืม
อืมอืมอืม โอเค ก็เท่านี้แหละมีมีอะไรอยากจะฝากให้แบบรุ่นน้องที่กำลังเตรียมสอบ
อืม
แบบเออ มีไหมแบบเราเตรียมสอบยังไงคิดว่าทำอะไรแล้ว work แบบคิดว่าที่แบบอะไรที่เรา
อืม อืม
เตรียมแล้วแล้วเอาไปใช้ในห้องสอบหรือว่าที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันทำให้แบบ ทักษะเราแบบ มันดีขึ้นจริงๆหรือการทำข้อสอบของเรามันดีขึ้นจริงๆมีอะไรบ้าง
อาจจะเป็นเวลาทำข้อทำข้อสอบตอนซ้อมอะค่ะพี่ลูกก่อนที่จะไปสอบจริงให้ทำกับ paper เลยถ้าเราไปสอบกับ paper ก็ทำกับ paper มันจะมีช่วงหนึ่งที่การติดเขียนใน iPad และ iPad อะเราแบบคุม คำทั้งประโยคแล้วก็ย้ายได้อะ
อืม อืม
อืมแต่พอเราสอบกระดาษจริงๆเราต้องลบลบลบแล้วก็เขียนใหม่อะไรประมาณเนี้ยอืมแล้วแบบการที่กระดาษแบบเปิดไปเปิดมาอะไรเงี้ยสำหรับเรามันมันคล่องมือไหมอะไรอย่างงี้
อืม อืม
อืม
อืม
ให้ลองกับกระดาษเลยใช่
อืมก็คือปริ้นข้อสอบมาทำกับกระดาษแล้วก็ใช้เขียนบนกระดาษจริงๆถ้าเป็นไปได้อะก็คือควรจะไปดาวน์โหลดหากระดาษคำตอบจริงๆมาฝึกลองกรอกถูกไหม
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
อืม โอเค
อืม
ได้ภูมิใจกับ skill ไหนที่สุด คะแนนตัวไหนที่แบบ
อืมเยอะสุดแล้ว
เราแบบ ได้มาแล้วรู้สึกว่าแบบเออ แบบภูมิใจกับมันอะไรเงี้ย
อาจจะ จากคะแนนของการทั้งหมดอะของการมันเป็น listening เยอะสุดซึ่งเวลาซ้อมอะ
อืม
listening ก็เยอะอยู่แล้ว
อืม
ใช่มันเยอะกว่าอันอื่นอยู่แล้วเนี่ยค่ะแต่ถ้าหนูภูมิใจสุดน่าจะเป็น
เออ
speaking มั้งเพราะว่ารู้สึกว่าพอคุยกับ ตอนแรกอะที่คุยกับพี่ถูใช่ไหมมันก็เราก็คุยกันได้แหละเพราะเราแบบคุ้นเคยกันแล้วไงอืมแต่ตอนแรกก่อนไปหนูก็กังวลว่าถ้าไปเจอ
อืม อืม
examiner บวกกับความตื่นเต้นอะไรเงี้ยมันจะ
เออ
มันจะแย่ลงหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
เออ
อืม
แล้วแล้วเราแล้วเราควบคุมอาการตื่นเต้นหรือความแบบ ประหม่าของเรายังไง
หนูว่าหนูอะแบบยกความดีความชอบให้ examiner เลยเขาเหมือนทำให้เราไม่ตื่นเต้นนะคะทำแบบ
อืม
เขาดูสงบจริงๆดู calm มากน้ำเสียงหรือว่าท่าทางของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม
แล้วถ้าเราแบบอย่างถ้าเราพูดแล้วน้อยอะเขาก็จะ พยายามให้เราพูดเพิ่ม
อืมเหมือนเขามีการส่งสัญญาณถูกไหม
อืม ใช่ใช่
อืม
แล้วก็หรือว่าถ้าเราแบบเริ่มพูดเยอะแหละหรือว่ายังไงเขาก็จะปล่อยให้เราพูดนะแบบไม่ไม่ได้ ไม่ได้แบบทำอะไรให้เรารู้สึกว่าเราทำอะไรผิดหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาก็ทำหน้าเข้าใจตลอดเขาก็จะแบบพยักหน้าแล้วถึงแม้เขาจะใส่แมสแต่พี่ทูแต่ตาเขาดูยิ้มแบบประมาณว่าโอเค
อืม อืม อา
อืมเห็นด้วยอะไรเงี้ย
เออเออโอเคก็ถือว่าดดวงใครดวงมันอะการเข้าไปเจอ examiner อะเนาะแต่พี่เชื่อว่าส่วนใหญ่ทุกทุกคนก็ก็น่าจะเจอ
อื ม
examiner ที่คือจริงๆอะมันก็เป็นช่วงเวลาด้วยคือหนึ่ง character ของ examiner แต่ละคนก็เหมือนกับ ชาวบ้านทั่วไปที่เราจะได้เจอในชีวิตประจำวันอะถูกไหมแบบเออส่วนใหญ่ถ้าเป็นถ้าเป็นคนที่เราเพิ่งเจอเคยเจอครั้งแรกคือความ
อืม
friendly มันก็จะมีในระดับหนึ่ง
อ๋อ
แต่ว่ามันก็อาจจะเป็นอย่างเช่นถ้าถ้าในมุมมองของพี่อย่างเงี้ยบางครั้งมันอาจจะมีอย่างช่วงเวลาที่เราได้เราได้ช่วงแบบหลังทานข้าวเสร็จถูกไหมเขากำลังแบบ happy กำลังอิ่มกำลังแบบเออหลังจากได้พักมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าบางคนทำไม่ได้หกโมงเริ่มเย็น
อืม อืมใช่ อืม
examiner อาจจะเริ่มหน้าเมือกหน้ามันเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็
ใช่ใช่ อืม ใช่
มันก็มีสิทธิ์แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่า
อืม
examiner จะเป็นยังไงเนาะเพราะว่าสุดท้ายแล้วอะมันก็ถูก
ใช่
mark สองคนอยู่ดี
อืมใช่ค่ะ
อืม
อืม
โอเค ได้ก็วันนี้ก็ขอบคุณกันมากนะลูกนะที่มาแบ่งปันประสบการณ์นะคะ ก็ไม่มีอะไรแล้วไม่มีคำถามแล้วเดี๋ยวถ้าสมมติว่ามีเด็กๆน้องๆสนสนใจหรือว่าอยากจะแบบถามพี่กันเพิ่มเติมอะไรเงี้ยพี่กันบอกหน่อยพี่กันอยู่แลบไหนพี่กันแบบจะไปต่างประเทศเมื่อไหร่
อ๋อ อยู่แลบอาจารย์มาโกโตะค่ะอยู่
อืม
สาคู อี เอส อี ใช่แล้วก็ที่พี่รีบสอบก็เพราะว่าพี่จะไป
อืม
overseas อะไรก็เลยต้องเอาคะแนนไปเออก็เลยเออใช่ให้อยากบอกน้องว่าถ้าน้องมีเวลาเตรียมตัวก็อยากให้เตรียมตัวอย่างน้อยแบบมากกว่าหนึ่งเดือนเพราะว่าพอกันแบบเรียนกับพี่ทูหรือว่าช่วงที่เราอ่านช่วงแรกที่เริ่มทำข้อสอบหรือว่าเริ่มเรียนใช่ไหมคะแล้วก็คะแนนเราจะ
เออ เออ
fluctuate มากเลยแบบประมาณว่าเดี๋ยวก็เยอะมากเดี๋ยวก็น้อยมากช่วงสองอาทิตย์แรกอะคะแนนกันแบบยังไม่นิ่งเลย แล้วก็เยอะกว่าเกณฑ์หรือว่าน้อยกว่าเกณฑ์มากๆอะไรเงี้ยแต่พอเลยสองอาทิตย์นั้นไปแล้วอะคะแนนกันก็จะคงที่อะ แบบว่าไม่เยอะขึ้นหรือไม่ไม่น้อยลงแล้วจะอยู่ที่ประมาณเท่าเดิมโดยที่
อืม
โดยที่แบบทำอะไรก็ไม่เพิ่มขึ้นแล้วตั้งใจทำแบบหรือว่าอ่านยังไงก็ไม่เพิ่มแล้วก็เลยคิดว่า ถ้ามีเวลาแบบเรียนมากกว่านี้หรือว่าอ่านมากกว่านี้มันก็จะได้เยอะไปอีก อืมเพราะงั้นก็เลยอยากให้แบบ ค่อยๆไม่ต้องรีบสอบอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็คือพยายามพยายามทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองมีเวลาในการฝึกเนาะแล้วก็ได้เรียนรู้มากที่สุดอันเนี้ยคือสิ่งที่สิ่งที่สำคัญ
ใช่ อืม
คือมันเป็นเรื่องปกติเวลาที่เราแบบ อืมเขาเรียกว่าอะไรอะเวลาเมื่อเรามีเวลาน้อยอะเราจะกระโดดเข้ามาทำข้อสอบทันทีถูกไหมแต่ถ้าสมมุติว่าเราสามารถที่จะแบบ
อืม
plan มันได้ยาวๆ
อืมใช่ค่ะ
หนึ่งเราจะไม่กดดันแล้วสองเราจะเราจะได้เราจะได้รู้ว่าเรายังต้องพัฒนาตรงไหนบ้างในในแต่ละ step ในแต่ละแบบ skill ที่เราจะไปมันจะค่อยๆไปถูกไหมตามแบบ
ใช่ใช่
ความไวและความพร้อมของตัวเองทีเนี้ยช่วงแรกที่เราแบบรีบแล้วเข้ามาทำข้อสอบคะแนนมันจะ fluctuate มันเป็นเพราะว่าจริงๆมันขึ้นอยู่กับดวงอะว่า topic มันจะได้อะไร
อืม
ถูกไหมเพราะว่า skill เราอะมีเท่าเดิมถูกไหมว่า vocab มันจะเป็นในหมวดที่ถนัดไหมแต่ว่าพอเราเริ่มฝึกเยอะขึ้นเนี่ยเขาจะเรียกว่า
ใช่ใช่ อืม
hit the ceiling คือหมายถึงว่า
ใช
มัน่สุดสุดที่ skill ที่เรามีและเราจะไปได้แล้วถูกไหมแต่สิ่งที่จะทำให้มันมั่นคงมากที่สุดคือหมายถึงว่ามันจะไม่
อืม ใช่ค่ะพี่ตู่ใช่แบบนั้นเลย อืม
fluctuate ไปมากกว่านี้ก็คือการฝึก เขาเรียกว่าอะไรอะ เพิ่ม skill ที่ที่ตัวเองมีอยู่แล้ว หรือว่าพยายาม่
ใช
เก็บ weakness ต่างๆ ที่มันมีอะ
อืม
ทำให้เขาเรียกว่าแก้ weakness ที่เท่าที่มีให้ได้มากที่สุด แล้วจะทำให้คะแนนอะมันคงที่มากขึ้น หรือว่าเปอร์เซ็นต์ที่มันจะผิดโดยที่แบบเหตุผลที่มันแบบน่าเสียดายอะน้อยลง
ใช่ อืม
ถูกไหม
อืมใช่ใช่
อืมอืมเพราะฉะนั้นการให้เวลากับมันอันเนี้ยสำคัญ
อืม ใช
เนาะ
่
ขอเถอะ อย่ามาแบบพี่ทูหนูจะสอบเดือนหน้าอย่างเงี้ย
<laughs> เออเพราะว่าหนูก็เป็นไงหนูก็เป็น
นะ เออ เออไม่ก็คือแต่ละคนน่ะคือไม่ว่าใครก็แล้วแต่แบบที่จะเตรียมสอบหนึ่งเดือนน่ะ you ต้องดูด้วยว่าพื้นฐานภาษาอังกฤษของ you อ่ะมันมันมีมากพอขนาดที่จะให้ตัวเองใช่ไหมได้แบบ master the skill แล้วก็แบบ get used to the test แล้วก็ทำให้ทันเวลาแล้วก็แรงกดดันต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อืม ใช่ อื ม อืม ใช่ใช
มันได้ไหมเพราะว่าถ้าพื้นฐานเราน้อยอยู่แล้วเราจะให้เวลาตัวเองหนึ่งเดือนแล้วแบบอยากจะไปให้ถึงเป้าหมายเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปได้ทุกคนน่ะอย่างกันน่ะ
่ อืม ถูก
กันอาจจะทำให้มันเป็นไปได้เพราะว่ากันอาจจะมีต้นทุนที่ดีอยู่แล้วระดับหนึ่งถูกไหมสิ่งที่กันต้องการคือทำให้ไวใช่ป่ะแบบฝึกให้เวลาตัวเองไม่รีบเพราะพี่จำได้ว่าช่วงแรกๆที่ที่เราฝึกอย่างเช่น
อืม
reading อย่างเงี้ย
อืม
กันอาจจะแบบรีบตอบเกินไป
ยังไม่จับเวลาหรือว่าอ๋อเออใช่
เออเออไม่จับเวลาด้วยหนึ่งถูกไหมแล้วบางครั้งเรา
สะกดผิดบ่อยมาก
เออสะกดผิดหรือว่าแบบเรารีบตอบเร็วเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบสิ่งต่างๆเหล่าเนี้ยมันมันต้องใช้เวลาให้ให้เวลาตัวเองได้แบบได้ฝึกฝนเพราะเมื่อเรารีบมันก็เหมือนการทำข้อสอบแบบเห็นแค่
อืม อืม ใช่
keyword แล้วก็เลือกตอบเลย
อืม
ถูกป่ะแต่จริงๆแล้วอะมันไม่ใช่ถูกไหมเพราะฉะนั้น
ใช่ ไอเอลมันต้องคิดไปอีก
เออเออเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนเนาะที่ดูวิดีโอนี้อยู่นะคะ plan ดีๆให้เวลาตัวเองเยอะๆเนาะโอเควันนี้ก็รบกวนพี่กันเท่านี้เนาะ
ใช่ค่ะ อืม ได้
ขอให้โชคดีนะจ๊ะแล้วก็ take care
ขอบคุณค่ะ
เออจะไปเมื่อไหร่นะจะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ ไปเดือนมกรา
ยินดีลูก มกราโอเคโอเคขอให้การเตรียมตัวทุกอย่างราบรื่นนะจ๊ะ
สาธุ
สาธุ take care นะลูกไว้เจอกัน
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะไม่ต้องตัดเนาะวิดีโอเนี้ย
ค่ะ ได้ไม่ถูก
ลงเลยโอเค
<laughs>
จ้าบ๊ายบายลูก
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ